สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับ Honda Civic FC นะครับคันนี้ใส่เป็นล้อแมงมุม NT ศูนย์ สาม N ไก NT ศูนย์ สาม นะครับ กับสเปคล้อขอบ สิบเจ็ด กว้าง แปดจุดสองห้า นะครับผมแล้วก็รัดด้วยยาง สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด นะครับเป็นยาง Bridgestone RE ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับผมคันนี้แบบทรงสวยจัดเลยนะครับคันนี้มีจัด fitment มีจัด ชุดเบรกชุดปรับ camber อะไรมาทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวยางเดี๋ยวผมขอดูสเปคแป๊บหนึ่งสเปคยางน่าจะเป็นสองสองนะครับสองสองสี่ห้านะครับ ลูกค้ามาซื้อล้อใหม่ ลูกค้ามาซื้อล้อใหม่นะครับแต่ใช้ยางเป็นชุดเดิมของเดิมก็คือสองสองสี่ห้านะครับ แปดจุดสองห้านะครับกับขอบสิบเจ็ด ห้ารูร้อยสี่นะครับล้อก็จะ ไม่ล้นนะครับ เหมือนมิติคันนี้มีลบ camber นิดๆด้วยนะล้อหุบเข้าไปข้างในเลยเห็นไหม หุบเข้าไปเลยนะครับสวยๆนะครับ มิติด้านหน้าคือโคตรอมนะครับตัวล้ออมเลยนะครับย้ำว่าอมนะครับ ต้องเอียงนิ้วเข้านะอมจัดเลยนะครับ นี่ ทรงประมาณนี้ ก็หลังก็เตี้ยนะครับ อมหายเข้าไปเลยนะครับต้องเอียงนิ้วนะนิ้วตรงไม่ได้ครับ มิติหลังก็หุบเหมือนกันนะครับ เห็นไหม โดยรวมประมาณนี้นะครับ กับล้อแมงมุมสี silver นะครับงาน เค เค นะครับผม หรือเรียกอีกงานหนึ่งนะตอนนี้เรียกว่างาน SP Performance นะครับเป็นงานไทยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูล้อดีกว่าสวยๆเลย มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อลายแมงมุมนะครับที่เขาเรียกกันก็คือ แมงมุมนะครับ ลายแมงมุม NT ศูนย์ สาม นะครับตัวนี้มีกันสั่นส้มนะครับแล้วก็ ดุมล้อลึกอยู่สองนิ้วได้นะ เนี่ยลึกอยู่สองนิ้วได้เลยนะครับน็อตเป็นน็อตแท้ญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็คันนี้มีใส่เบรกมาจากที่อื่นนะครับ เบรกไม่ติดนะครับใครที่ใส่เบรกสเต็ปประมาณนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ ด้านในไม่ติดนะใส่ได้นะครับ สีเป็นสี silver เงานะครับสว่างเลยแหละ แล้วด้วยยาง Bridgestone นะครับผม Bridgestone เป็นรุ่น RE ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ นี่นะ สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด นะครับสวยๆอมแบบ อมล้อหายนะครับอมล้อหายเข้าไปเลยนะครับนี่ อมสวยมากนะครับ ประมาณนี้ ก้านก็แอนแอนนิดๆนะครับไม่ตรงเกินไปนะครับสเปคหายากนะ ล้อเปล่าชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับสวยเลย ใครที่มองหาอยู่ก็ลองดูนะครับ ล้อสามารถสั่งได้ทุกสีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นงานสั่งก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันนะครับ สามารถเลือกสีได้เลยนะครับ แต่สี standard จะเป็นสีนี้นะครับ ตัวล้อประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามนะครับ สามารถใส่ล้อชุดนี้ได้เลยนะครับ กับ ที ซี เอ้ยกับ เอ็น ที ศูนย์ สาม นะครับ เอ็น ที ศูนย์ สาม งานไทย เค เค หรือว่า เอ็น ที ศูนย์ สาม งาน เอส พี Performance นะครับ เป็นงานไทยนะครับผมตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ